สวัสดีค่ะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์เอาไว้ว่านะคะเกือบทุกภาคของไทยนั้นจะยังคงมีฝนลดลง ยกเว้นภาคใต้นะคะ ที่จะมีฝนตกหนักและมีความเสี่ยงเกิดน้ำหลาก สิบสอง จังหวัดนะคะ สาเหตุเป็นเพราะว่าในขณะนี้ค่ะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึงวันอังคารนี้นะคะ ภาคใต้นั้นจะยังคงมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่งเนื่องจากลมตะวันออกที่พัดปกคลุมทางด้านของภาคใต้ตอนล่าง จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซีย ขอให้เฝ้าระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และความเสี่ยงน้ำหลากที่มีโอกาสเกิดขึ้นด้วยค่ะ ส่วนจังหวัดทางภาคใต้ที่มีความเสี่ยงฝนตกหนักมีอยู่ด้วยกัน สิบสอง จังหวัดนะคะ ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลนั่นเองค่ะ ส่วนพื้นที่ภาคเหนือนะคะ มีฝนเล็กน้อยเท่านั้น แต่พื้นที่ทางภาคอีสานนะคะ ก็มีฝนฟ้าคะนองเท่านั้นนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่แถวๆจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษนะคะ แล้วก็อุบลราชธานี ส่วนภาคกลางค่ะ มีแถวๆจังหวัดกาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี ราชบุรี และจังหวัดนครปฐมนะคะ ส่วนพื้นที่ทางด้านของภาคตะวันออกค่ะ ที่มีความเสี่ยงฝนฟ้าคะนองนะคะ แต่ว่าไม่มาก ก็จะอยู่แถวๆจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดนั่นเองค่ะสำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ จะยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ราวๆ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะ อยู่ราวๆ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนวันพรุ่งนี้มีแนวโน้มฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วันอังคารไปจนถึงวันพุธ จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะ ร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามแนวโน้มของสภาพอากาศในประเทศไทยกันค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์เอาไว้ว่าปีนี้ประเทศไทยจะมีความแปรปรวนทางสภาพอากาศค่อนข้างสูงนะคะ จากผลพวงของสภาวะโลกร้อน แม้ขณะนี้มวลอากาศเย็นนะคะจะพัดเข้ามาบริเวณประเทศไทย แต่มักจะเคลื่อนไปทางตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ไปลงทะเลนะคะ จึงทำให้บริเวณนั้นนะคะ มีลมพัดช้อนเอาความชื้นจากทะเลเข้าหาบ้านเรา จึงทำให้กรุงเทพมหานครนั้นจะยังคงมีฝนเยอะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ขณะที่อุณหภูมินั้นก็จะลดลงไม่มากค่ะ ซึ่งคาดการเอาไว้ว่าภาคกลาง ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร จะสัมผัสอากาศหนาวไม่เท่ากับภาคเหนือและภาคอีสาน ส่วนการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวคาดการเอาไว้ว่าอาจจะต้องรอประเมินอีกสัก สองถึงสาม วันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย พี บี เอส นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ